เกมหาคำถูก ข้อ 1 ข้อใดเขียนถูกกอไก่กระแสน้ำขอไข่กาลเทศะคอควายกิจจลักษณะงองูกิริยามารยาท5 วินาทีเริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคือกระแสน้ำ ข้อ 2 ข้อใดเขียนถูกกอไก่ขมีขมันขอไข่ขมักเขม้นคอควายขมุกขมอมงองูขะเยอะขะแหย่ง5 วินาทีเริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคือขะเยอะขะแหย่ง ข้อที่ 3 ข้อใดเขียนถูกกอไก่คัมภีร์ขอไข่ครองราชย์คอควายโครงการงองูเครื่องยนต์5 วินาทีเริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคือครองราชย์ ข้อ 4 ข้อใดเขียนถูก 5 วินาที เริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคือ กระตือรือร้น ข้อ 5 ข้อใดเขียนถูก มีเวลา 5 วินาทีเริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคือข้ององูคนโท ข้อ 6 ข้อใดเขียนถูก มีเวลา 5 วินาทีเริ่ม หมดเวลาข้อที่ถูกคืององูปราศัย ข้อ 7 ข้อใดเขียนถูกกอไก่ก๋วยเตี๋ยวขอไข่ก๊อกน้ำคอควายเก๊กฮวยงองูเกี๊ยมอี มีเวลา 5 วินาที หมดเวลาข้อที่ถูกคือก๋วยเตี๋ยว ข้อที่ 8 ข้อใดเขียนถูกกอไก่ขี้ใต้ขอไข่ขี้เถ้าคอควายขี้เหร่งองูขี้ปะติ๋วมีเวลา 5 วินาที หมดเวลาข้อที่ถูกคือข้อคอควายขี้เหร่ ข้อที่ 9 ข้อใดเขียนถูกกอไก่เฉาก๊วยขอไข่ซ่าริมคอควายเต้าหวยงองูลอดช่องมีเวลา 5 วินาที หมดเวลาข้อที่ถูกคือขอไข่ซ่าริม ข้อ 10 ข้อใดเขียนถูกกอไก่กงเต็กขอไข่จับฉ่ายคอควายจักกะจั่นงองูยำถั่วพู 5 วินาที หมดเวลาข้อที่ถูกคือยำถั่วพู